ปุ๊บ ฉีกอันนี้ก่อน มารอไว้ อันนี้หยดปุ๊บ แล้วก็ต่อมา นี่อะไรวะ ฉีก เราจะต้องฉีกตรงนี้ ฉีกตามลูกศรนะครับ เพราะว่าปลายที่เราทดสอบมันจะอยู่ข้างล่าง โอเค ขึ้นมา แล้วก็ จริงๆมันต้องแหย่ก่อนเนาะ แต่ว่าเปิดพร้อมกันไปก็ได้ เปิดสีม่วงนะ เขาบอกว่าเปิดสีม่วง โอ้แข็งนะเนี่ย โอ้โห สีม่วงแล้ว โอเค เปิดสีม่วง แล้วก็ นะครับ แหย่เข้าไปก็ลึกประมาณนึงเลย แล้วก็ปิดสีม่วง ต้องขยับนิดนึง เสร็จปุ๊บ แล้วก็เปิดสีขาว แล้วก็หยด รอมันขึ้นขีด C แล้วแหละ แหย่ลึกเข้าไปประมาณนึงเลย ตรวจโควิดครั้งแรกนะครับ ก็เลยต้องส่งหน้างานพอดีก็เลยทำซะเลย <laughs> รอด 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 ผลเป็นตัว C เดี๋ยวให้ดู ขี้เกียจยกขึ้นมา เดี๋ยวต้องเก็บภาพ ได้ไหมวะ